สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกผมป๊อกบ้านปูนกับรายการ FUNKONTAE อีกครั้งเช่นเคยครับในคลิปนี้ครับเรามาพูดคุยสัมภาษณ์กับซูเปอร์สตาร์นะคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษหนึ่งคลิปเลยสำหรับรายการ FUNKONTAE ของเรานะเพื่อนๆครับพิเศษยังไงแน่นอนครับสุภาพบุรุษที่นั่งข้างๆผมครับผู้ชายหลังแมสคนนี้นอกจากรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการแล้วขนาดใส่แมสมันยังหล่อ นะฮะเดี๋ยวถอดแมสมันจะหล่อขนาดไหนเอาเป็นว่านะฮะเราอยู่ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ ซึ่งระดับดีกรีนะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าแขกรับเชิญคนนี้เป็นใครกัน สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับสุดหล่อ
สวัสดีครับผมปั๊กอำพลศิลแก้วครับมาจากสโมสรห้องเย็นท่าข้ามครับ
นี่อำพลศรีละแก้วนะครับหรือว่าน้องปั๊กนะฮะอำพลศรีละแก้ว อย่างที่พี่ป๊อกบอกเลยวันนี้เป็นเกียรติมากที่สละเวลามาให้พี่สัมภาษณ์ในรายการ FUNKONTAE สอบถามก่อนเลยปั๊กก่อนมาเตะบอลเนี่ยชีวิตวัยรุ่นเป็นไงบ้างเราหรือว่าอะไรยังไง
ครับผม ชีวิตวัยรุ่นก็ปกติทั่วไปครับก็กินเที่ยวปกติครับแล้วก็พอถึงจุดจุดหนึ่งก็อยากเริ่มอยากแบบเล่นกีฬาแล้วก็เลยไปหาคัดตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จนมาเป็นอำพลทุกวันนี้ครับ
อือฮึ ทุกวันนี้เลย
ใช่ครับ
ทำไมต้องเป็นฟุตซอล
เพราะว่ามันสนุกครับมันเล่นกับเพื่อนๆมันเฮฮากันครับมากกว่าอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันเตะบอลเล่นในโรงเรียนเงี้ยมันก็เฮฮามันสนุกก็เลยแบบเอ้ยลองมาจริงๆจังๆดูไหมว่า
อืม ครับ อืม
มันจะไปได้ถึงไหนอะไรเงี้ย
สมัยเรียนนะปักเรียนที่ไหนครับตอนมัธยม
ใช่ครับ มัธยมต้นเรียนอรรถวิทย์ครับ
โอ้โห
บางนาครับ
ชื่อดังเลยนะอรรถวิทย์บางนา
ครับผม ครับ
นะเป็นโรงเรียนที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะมีชื่อเกี่ยวกับฟุตบอลเลยนะฟุตซอลอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพอจบอรรถวิทย์ได้ต่อไหมหรือว่า
ครับผมครับ จบอรรถวิทย์ก็มาต่อมันจะมีฝั่งพาณิชย์เป็นอรรถวิทย์พาณิชยการครับก็คือเหมือนจบจากมัธยมต้นไปต่อปวชตรงนี้ก็อยู่ที่นี่ยาวมาเลยใช่ครับ
อ่า อ่า ครับ โรงเรียนเดียวกันเลย อ๋ออรรถวิทย์ต้องบอกก่อนว่าจะมีมัธยมขาสั้น
ครับผม
แล้วก็แยกส่วนมาเป็นพวกขายาวแล้วจะเป็นปวชแล้วพาณิชย์ก็จะเป็นขายาวปั๊บจบม.3
ใช่ครับ
จากอรรถวิทย์มัธยมก็ไปต่ออรรถวิทย์พาณิชยการ
ครับผม
ซึ่งก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็คือเปลี่ยนจากขาสั้นเป็นขายาวแค่นั้นเองแล้วเราเริ่มเตะบอลตอนไหนเริ่มมาเตะฟุตซอลอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ก็นั่นแหละครับช่วงอรรถวิทย์มัธยมก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียน
อ๋ออืม
แล้วก็ มาต่อยอดจนปวชเนี่ยครับ
ครับ
แล้วทีนี้มันจังหวัดสมุทรปราการครับบ้านเกิดก็คือจะทำทีมฟุตซอลแล้ว
อ่าฮะ อืมอืมอืม
ส่งลีกแล้ว
ฟุตซอลลีกของจังหวัดสมุทรปราการ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นปั๊กยังเรียนอยู่ไหมยังอยู่
เรียนอยู่ครับ
อ๋อยังเรียนอยู่อืม
ครับผมแล้วก็ตัดสินใจไปคัด
ไปคัดเลย
ใช่ครับก็มีชื่อติดในทีมครับแล้วก็
อืม
มันก็เริ่มแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีรายได้มีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยงซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาทางนี้ดีกว่าไหม
อ๋อ คือมันเริ่มมองเห็นอนาคตไง
ใช่ครับใช่
หลังจากที่เราเตะเล่นๆเตะเอาสนุกเตะเอามันอะ
ใช่ครับ ครับผม
เวลาว่างอะไรเงี้ยหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เริ่มมา จริงจังตอนที่ไปคัดและเริ่มไปคัด
ครับผม
อะไรคิดอะไรดลใจให้เราแบบเอ้ยไอ้เหี้ยลองไปดูว่าไปคัดแล้วว่าอะไรเงี้ยวะเออ
ก่อนหน้านั้นผมรู้จักกับพวกพี่ๆที่เขาเล่นบอลในสมุทรปราการเนาะก็พวก
เออชื่อได้ไหมใคร
พี่ต้นนะครับพลกิจ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็พวกแก๊ปเด็กเด็กฝั่งพระแดงเนี่ยครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะแกที่เดินสายนะ
ก็ เกาะกลุ่มเล่นกันอยู่ครับ
อ่า
และทีนี้ก็เลยเหมือนพี่เขาก็เลยเอ้ยลองไปซ้อมๆไปคัดๆดูอะไรอย่างเงี้ยคืรับ
อ ม คือมีรุ่นพี่อ่ะมาชวน
ใช่ครับ
ก็เลยเออลองไปคัดดูตอนนั้นเรายังเรียนไม่จบถูกไหมยังเป็นปวชอยู่
ครับผม ใช่ครับ
อืมลองไปคัดตอนนั้นใครใครเป็นคนทำโอ้โหสมัยหนึ่งเลย
พี่เจี๊ยบครับสันติภาพ ใช่ครับ
สันติภาพนี่หลายๆคนคงรู้นะถ้าเป็นแฟนบอลยุคเก่าเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนะ
ครับผม
โอ้แชมป์ท่าทรายแชมป์วัทุมนะโอ้โหสันติภาพนี่ถือว่าสุดยอดในบอลเดินสายแล้วก็พี่เจี๊ยบเนี่ยก็เข้ามาทำแบบลีกอาชีพจริงจังในนามของจังหวัดสมุทรปราการนั่นคือครั้งแรกที่เราเริ่มได้เงินจากการเตะบอล
ใช่ครับ
ที่ไม่ใช่เดินสายและเป็นลีกอาชีพซึ่งมีการจดทะเบียนนักกีฬาอะไรเรียบร้อยลงทะเบียนเรียบร้อยเป็นนักกีฬาอาชีพตอนนั้นเรายังเรียนอยู่ด้วย
ครับ เรียนอยู่ครับ
เฮ้ยมันก็ต้องภูมิใจเลยความรู้สึกคือเฮ้ยไอ้เหี้ยเราเตะบอลได้ตังค์เว้ยเฮ้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
สร้างอาชีพได้ได้เบี้ยเลี้ยงซ้อม
ครับ
มันอาจจะไม่ได้มากนักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ได้ไงใช่ไหม
ใช่ครับ
เออได้เงินเดือนได้เบี้ยเลี้ยงซ้อมแล้วเข้าไปสู่ลีกอาชีพความรู้สึกเป็นไงบ้างแตกต่างกับพวกบอลนักเรียนอะไรอย่างนี้ไหม
แตกต่างกันเยอะพี่เพราะว่าลีกอาชีพมันรูปแบบการฝึกซ้อมรูปแบบ
อืมอืม
การใช้ชีวิตอะไรเงี้ย มันต้องเป็นมืออาชีพอะครับ
อืม อืม
ถ้าไปกินเที่ยวกิน
อืม
ไม่รักษาสภาพก็เล่นยากครับเล่นไม่ได้
อืมก็เหมือนกับว่าเราได้อย่างแต่ก็เสียอย่างหนึ่งไปคือเราอาจจะเสียช่วงเวลาชีวิตวัยรุ่นที่อาจจะได้เที่ยวเตะกับเพื่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เที่ยวหัวหินนั่งรถไฟเที่ยวหัวหินนั่งเชียงใหม่ไปเชียงใหม่เราไปไม่ได้แล้ว
ครับ ไปไม่ได้ละ
เราต้องกลับมาโฟกัสที่
การซ้อมอะไรพวกนี้ครับ
ซ้อม เช้าไปโรงเรียน
ครับ
เอาแล้วมีปัญหาเรื่องผลการเรียนไหมพอไปติดแล้วสโมสรแล้ว
มันก็มีครับพี่มีเลยแหละก็คือ <chuckles> ผมแทบจะแบบไม่เอาเรียนเลยช่วงนั้นอ่ะเพราะว่ามันเริ่มไปทางนู้นมากกว่าแล้ว
<laughs> อ่าตอนนั้น หัวจิตหัวใจสมองสั่งนะเรียนเอาไว้ก่อนแล้วกูไปบอลอย่างเดียวแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออ
แล้วทีนี้พอการเรียนมันไม่ได้แล้วผมก็เลยตัดสินใจไปปรึกษาที่บ้านนะว่าจะแบบยังไง
อ่า
drop เรียนไว้ก่อน
อ่าคือ
ก็คือไปเอาจริงๆด้านนู้นเลย
ก็ไปคุยกับพ่อแม่เลย
ครับเอาดีไปสักด้านเลย
บอก ขอพักเรียนไว้ก่อนขอไปเตะบอลจริงจังก่อน
ครับผม ครับ
แล้วเขาว่าไงทางบ้านมีปัญหาไหม
เขาก็สบายสบายครับที่บ้านผมก็แล้วแต่ผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อ๋อเขาก็โอเคเขาไม่ได้เขาเห็นดีด้วยซ้ำไปแล้วบางทีนะเออว่าไปเตะบอลแล้วได้ตังค์ตอนนั้นคือ
ครับผมอ่าครับแล้วแต่เราใช่ครับ
drop เรียนแล้วไม่เอาเรียนแล้ว
ครับ
คือพูดง่ายๆว่า drop ไว้ก่อนก็ไปโฟกัสที่บอล
ครับ
ตอนนั้นเราอยู่สมุทรปราการกี่ปี
เป็นช่วงเวลาสั้นๆเดี๋ยวพี่เพราะว่า
อืม
ก่อนลีกจะเปิดอะไอ qualify อะไปเล่นให้เขาอยู่ qualify ขึ้นลีก
อ๋อ qualify เพื่อจะหาตัวแทนไปเตะไทยลีกขึ้นชั้นนะพูดง่ายๆเราก็ไปเตะให้เขาอยู่และขึ้นชั้นด้วยแล้วพอขึ้นชั้นปุ๊บไงต่อ
ใช่ครับ ครับผม ก่อนลีกจะเปิดไงครับ
อ่า
ช่วงใกล้ๆลีกเปิดแล้ว
อ่า
มันมีปัญหานิดหน่อยครับเรื่อง
อืม
ก็เรื่องทั่วไปนะครับ
ปัญหาภายในทีมอ่ะ
ใช่ครับจนเฮ้ยเอาไงดีผมก็เลยรู้จักกับพี่ต๊อบอะครับพี่ต๊อบเจษฎาครับ
ต๊อปไหนวะ เจตนาชูเดชอ่ะอ๋อรู้จักกันเพราะด้วยอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับผมก็เหมือนมีเมื่อก่อนก็คือไปเตะบอลเล่นด้วยกันเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
เตะเดินสายด้วยกันมาก่อน
ฮะ คือเรารู้จักพี่ต๊อป
ครับ
แล้วอย่างนี้ไงต่อเขาเราปรึกษาเขาไง
ผมก็เลยประมาณว่าปรึกษาว่าราชนาวีมีเปิดคลาสไหมอะไรเงี้ยขอลองมาซ้อมอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นก็เป็นพี่ฮวดทำนะครับจักรภพฮวดศรี
จากรพศรี
ครับผมก็เลยเข้ามาซ้อมแล้วก็นั่นแหละครับอยู่นั่นมายาวๆแล้ว
ก็คือเราเตะครั้งแรกก็คือสมุทรปราการ
ครับผม
ตั้งแต่ qualify ขึ้นมาจนถึงไทยลีก
ครับผม
พอก่อนลีกจะเปิดอาจจะมี เรื่องระบบปัญหาภายในทีม
พี่ฮวดเขาก็เป็นสไตล์เขาก็คือแบบ
อืม
ง่ายๆครับแต่ว่าก็คือเขาก็เก็บทุกรายละเอียดนะว่าใครซ้อมใครไม่ซ้อมใครทำตัวไงอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนไม่พูด
อืม อ๋อไม่พูดแต่เขารู้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับแต่พอดีผมเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจริงจังกับการซ้อม
แหม
ก็เลย
จริงหรือเปล่า
จริงๆครับพี่อันนี้ผมพูดได้เลยว่าผมจริงจังกับการซ้อมแล้วก็สนุกกับฟุตบอลอ่ะ
<laughs> อืม อืมเราชอบเลยนะอืม
ผมก็เลยใช่ครับใช่ครับ มันก็เลยอยู่ตรงนั้นได้ครับ
อืมก็คือบ้านก็อยู่ไม่ไกลจากภูติขนาดนั้น
ใช่ครับ
เพราะซ้อมที่ภูติถูกไหม
ใช่ครับ
ซ้อมที่ภูติแล้วเราก็ไปขอซ้อมซึ่งตอนนั้นยังไม่มีอะไรที่อะไรเลยที่จะมารับรองว่ามึงเนี่ยจะได้เตะราชนาวีถูกไหม
ใช่ครับ
ก็คือไปขอซ้อมจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เขาใช่ไหมแล้วแต่ทางสโมสรว่าเขาจะ
ครับผม
เซ็นเราเป็นนักเตะของเขาหรือเปล่า
ใช่ครับ
คือไปซ้อมทุกวันเลย
ใช่ไปทุกวันครับพี่
ซ้อมช่วงกี่โมงถึงกี่โมง
ช่วงนั้นราชนาวีเขาซ้อมเช้าครับ10 โมงถึงเที่ยงอะไรประมาณนี้ครับ
10 โมงถึงเที่ยงเราไปทุกวันเลย
ครับผม ไปทุกวันครับ
ตอนนั้นอ้าวแล้วเรื่องกับสมุทรปราการก็คือจบลงแล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้ว
ใช่ครับใช่ครับจบ
คือเราแยกก็คือออกมาเตะมาคัดมาซ้อมก่อนแล้วพี่ฮวดตัดสินใจนานไหมกว่าที่จะเห็นแววของมึงที่จะแบบไปติดฟุตซอลลีกอะไรเงี้ย
ผมก็ไม่รู้นะพี่ฮวดเขาเห็นเลยในตัวผม
อืม
ต้องขอบคุณพี่ฮวดด้วยแหละครับว่าปกติผมไม่ได้เล่นหลังเลยนะพี่เชื่อไหม
เมื่อก่อนเล่นตำแหน่งไหน
ผมไปทางพวกริมเส้นมากกว่านะ
ตัวข้างอะเหรอ
ยิงแตะยิงแตะยิงครับ
อ๋อแต่
ครับแต่พอครับ
ยิงสมัยวัยรุ่นเลยนะอ่า
แต่พอมาซ้อมกับพี่ฮวด
อ่าฮะ
พี่ฮวดเนี่ยผมมาเล่นหลังเล่นตำแหน่งตัวสุดท้ายเงี้ยครับ
ตัวสุดท้าย
ครับจนทุกวันเนี้ยผมก็ต้องขอบคุณเขาด้วยครับ
ก็ จนถึงวันนี้ก็ยังเป็นตัวสุดท้ายก็ยังอยู่ตำแหน่งเราเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงกระทั่ง
เลี้ยงบอลไม่เป็นแล้วทุกวันนี้
<laughs> ถึงกระทั่งเป็นทีมชาตินะครับเป็นระดับโอ้โหนะไปมาแล้วหลายๆที่ต้องขอบคุณพี่ฮวดนะถ้าพี่ฮวดดูอยู่นะก็นี่
ครับ ครับ
เด็กจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 31แล้วครับ
31แล้ว
ครับผม
เตะบอลตั้งแต่10ฝ่า
19ครับ
19 12 ปีครบ 1รอบพอดี
ครับผม ครับผม ครับ
ซึ่งอนาคตดูแล้วยังได้อีกหลายปีนะฮะดูจากร่างกายแล้วก็การดูแลตัวเอง12
ครับ
ปีที่ผ่านมามีอะไรประสบการณ์มากมายอยู่แล้วพูดถึงบอลเดินสายหน่อยวะปัก
ครับผม
เดินสายไหม
เดินครับพี่ชอบด้วย ครับผม
<laughs> <laughs> บอลเดินสายมันต่างกับบอลลีกอะไรยังไงบ้างในความคิดเห็นของปั๊ก
ในความคิดผมนะพี่
อ่า
สำหรับฟุตบอลเดินสายเหมือนแบบเหมือนเราไป relax ให้ตัวเองมากกว่าครับประมาณว่าในลีกอะแม้กระทั่งการซ้อมเนี้ยมันต้องแบบต้องระบบต้องใส่ความแบบมันอาจทำให้เครียดอะไรเงี้ย
อืม อืม เล่นตามแท็กติกทุกอย่างห้ามพลาดห้ามหลุดแผน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
แต่ฟุตบอลเดินสายเหมือนแบบเราอิสระเราทำตามใจตัวเองได้เลย
อืมพูดถูกอย่างที่บอกเลยเออถ้าเล่นในลีกก็ต้องแบบเฮ้ยไม่ได้นะต้องไปตามแผน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าล้ำแสดงคือห้ามเติม
ครับผม
แต่ถ้าเป็นบอลเดินสายมึงอยากจะเติมขึ้นมายิง
ก็ ใช่ครับ
ก็ได้แต่ถ้าลงไม่ทันก็จ็อกเอา
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นในลีกเป็นไง
จ็อกก็โดนโดนด่าเสียประตูโดนอีก
<laughs>
สำคัญก็เนี่ยครับพี่เตะเสร็จก็
เออ อ่า
ได้ค่าน้ำค่าอะไรกลับบ้านไป
อ่าก็
ครับผมเป็นรายได้เสริมไปอะไรเงี้ยครับ
มันก็ เป็นรายได้เสริมด้วยสำหรับบอลเดินสาย
ครับผม
ซึ่งเราเด็กๆเลยครั้งแรกไปเตะเดินสายเนี่ยจำได้ไหมพอจำได้ไหมว่าปั๊กเนี่ยไปเตะให้ใคร
ครับ เล่นให้สโมสรนาคมีพิษอะครับของสมุทรปราการครับนาคมีพิษ
นาคนิพิษ อยู่ นาคมีพิษโอ้โหเฮีย
ครับเมื่อก่อนเป็นสโมสร
ชื่อมีชื่อ
ที่ใช่ครับมีชื่อในฝั่งสมุทรปราการครับผม
อ่า สมุทรปราการ ไม่ใช่นาคธรรมดานะ
ครับ
นาคมีพิษด้วย
มีพิษด้วย
<laughs> บอลอะไรฟุตซอล
ฟุตซอลครับ
ฟุตซอลเดินสายครั้งแรกคือนาคมีพิษที่ได้ตังค์
ครับผม
และหลังจากนั้นก็เดินมาตลอด
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราเตะลีกยัง
ยังครับยังครับตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย
อ๋อยังเด็กอยู่เลยไปเตะเดินสายอ๋อได้ตั้งแต่เด็กแล้วเหรอเนี่ย
ครับ ครับผม
ว่าไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลย <laughs> เออตอนนั้นไปเตะบอลตั้งแต่เด็กไม่ได้ตังค์แต่สนุกและชอบแล้วเริ่มได้ตังค์และชอบแล้วแล้วพอติดลีกปุ๊บมันมีบางที่มีข้อจำกัดเรื่องถ้าเราติดลีกปุ๊บไม่สามารถที่จะมาเดินสายได้ตอนนั้นเรามาติดราชนาวีแล้วแล้วพอติดราชนาวีปุ๊บเรายังเดินสายอยู่ไหม
สนุกครับ ใช่ครับ ก็เดินนะพี่เพราะว่าราชนาวีเป็นสโมสรที่ต้องบอกก่อนว่าแบบ
เดิน อือฮึ
ไม่ได้เงินถุงเงินถังอะไรครับ
ก็คืออยู่กันแบบ
ใช่ครับ
พี่น้องระบบทหารอ่ะก็คือแบบไม่ได้มากมายอะไรแต่ให้ใจแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับแล้วก็เขาก็ทางผู้ใหญ่ก็เข้าใจนักเตะครับ
อ่า อืมอืมอืม
ทางโค้ชทางอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาห้ามมาอะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือแต่ว่าดูแลตัวเองเรา
ก็คือมันเป็นรายได้ของเราด้วย ใช่ครับดูแลตัวเอง
คือไปเตะเตะได้
ครับ
แต่ว่าต้องรักษาตัวเองด้วยอย่าให้มันบาดเจ็บมาอะไรมานะเออก็ดีนะเพราะว่าอย่างที่ปักบอกสโมสรก็ไม่ได้แบบมาถุงถังทุ่มอะไรมาเยอะแยะขนาดนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเป็นนักเตะราชนาวีหรือหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็จะรู้ว่านักเตะราชนาวีส่วนใหญ่ถ้าไม่เป็นทหารก็เป็นคนธรรมดาก็จะได้เงินไม่เยอะ
ใช่ครับ
เงินเดือนไม่เยอะอ่ะพูดง่ายๆถ้าไปเดินสายได้ก็ไป
ครับ
ก็ได้เงินเดือนได้เงินค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ครับ
ตอนนั้นเดินสายแจ้งเกิดเลยเดินสายที่ไหนเดินสายที่ทีมกับทีมอะไรแล้วแจ้งเกิดโอ้โห
แจ้งเกิดก็ต้องเป็นนี่นะ buddy.com ครับ
อือหือ
ของนักแก่แล้วก็ซอต่ายครับ
อืม สอตายกันนะแก
ครับผม
บัตแล้วก็บัตแล้วก็บัดดี้ .com
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ชื่อนี้นี่แต่ให้บัดดี้มาหูยกี่สนามแล้ววะปั๊บ
<laughs> ก็ทั่วพี่โอ้ผมก็พูดไม่ถูก
โอ้โห เออ
<laughs> เขาไปทั่วเหมือนกันครับแต่ก็
ที่ไหนมีบอลเดินสายเนี่ยโอ้โหแทบจะทุกที่นะโดยจะไอ้ไม่ต้องพูดถึงย่านสมุทรปราการบางนาตรงนี้นะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ข้ามมายันโอ้โห อรัญญประเทศไปเตะให้บัดดี้เนี่ยได้ค่าตัวมากมากกี่มากน้อยแรกๆก่อนแรก
จาก แรกๆก็500อย่างเงี้ยครับ
ๆแรกๆ500
จากแรกๆเลยนะครับแรกๆที่ไปแรกๆเลย
แรกๆเลย อ่า
แล้วก็พอเล่นเล่นเหมือนมีผลงานอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นพัน1,500
ครับ
2,000 อะไรเงี้ย
อืมอืม
ครับตามมาเรื่อยๆ
2,000เลยเตะให้บัดดี้แชมป์ที่ภูมิใจที่สุดในบอลเดินสายนะเอาบอลเดินสายที่เตะบัดดี้นะที่ไหน
ครับ ผมว่าวัดกองแก้ว
วัดกองแก้ว
ใช่ครับ
ฝั่งพระประแดง
ใช่ครับ
ทำไมถึงมาถึงเป็นวัดกองแก้ว
มันเป็นเหมือนแบบรายการแรกด้วยมั้งที่ผมไปเล่นกับ
อืม
บัดดี้อ่ะแล้วผมก็ได้แชมป์เลยใช่
อืม เป็นรายการแรกที่ไปเตะให้บัดดี้ใครเป็นคนชวนไป
ครับ ก็พวกพี่ต๊อปพวกเพื่อนๆในทีมเนี่ยครับชวนไปเล่นแล้วมันผมเพิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับไปเจอกับพวกพี่บัวพวกทีมฝั่งตรงข้ามเป็นเขามีแบบชื่อชั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อสมัย ภานุวัฒน์จันทามีดีกรีแบบ
ครับผม
ทั้งลีกทั้งทีมชาติเลย
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราถือว่าใหม่ๆเลยโอ้โหก็คือแบบชนะได้
ครับ
แชมป์เลยในนามของบัตแล้วก็บัดดี้ .com โอ้โห
ครับผม
แน่นอน
ได้ผมจำไม่ผิดนะผมได้นักเตะยอดเยี่ยมด้วยมั้งอะไรกัน
MVP ด้วยตอนนั้นเล่นตำแหน่งอะไร
ครับผม หลังเนี่ยแหละครับ
หลังเลยฮะอ๋อตอนนั้นเล่นหลังแล้ว
ครับ ได้ไข่ต้มมั้งพี่ใช่ไหมเออที่เขาแจกไข่ก่อน
ไข่ต้ม เป็นนักเตะยอดเยี่ยม
ใช่ครับ
คือไม่มีถ้วยรางวัลแต่เป็นไข่ต้มแทนไอ้เหี้ยเท่โคตรเท่เลยว่ะโอ้โหและนี่คือความเป็นมาในช่วงบอลเดินสายเตะมา12
ครับ
ปี
ครับ
มีอะไรฝากถึงน้องๆเด็กรุ่นใหม่ไหมปักในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ทั้งทีมชาติทั้งเดินสายเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ก็ฝากถึงน้องๆครับก็คือเด็ก
อ่า
เด็กๆสมัยนี้โตเร็วอะครับมันมีพื้นที่ให้เขาได้แสดงกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็อยากบอกว่าก็คือแบบให้น้องๆก็คือรู้จักเคารพรุ่นพี่รุ่นน้องมั่งอะไรครับ
อือฮึ
เวลาเจอกันก็ทักทายกันได้ไม่ต้องมาแบบเป็นวงการเดียวกันอยู่แล้วครับ
อ่าฮะวงการเดียวกัน
ก็คืออยากให้น้องๆก็มีสัมมาคารวะมากกว่าครับ
อ่าอ่ารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยนะ
ครับเหมือน
อืม
เอายกตัวอย่างผมเลยตอนเด็กผมก็เนี่ยเพิ่งขึ้นมาครับ
ครับ ครับ
ผมก็เอ้ยผมก็เริ่มมีชื่อนะอะไรเงี้ยในความคิดผมนะ
อืม อ่าฮะ
ใครจะมาเลี้ยงผ่านผมไม่ได้นะอะไรเงี้ยจริงๆอันนี้จริงๆนะพี่พอเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆเฮ้ยมันไม่ดีแล้วมันไม่ดีกับตัวเราแล้วคนมองเราไม่ดีแล้ว
<laughs> เออเออ อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ผมก็เลยปรับเปลี่ยนทัศนคติไปทุกอย่างเลยการเล่น
อืม
โฟกัสที่ฟุตบอลอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
มันทำให้เรา
โหสุดยอดนะ
แบบว่าอยู่ในวงการนี้ได้ครับ
ในนานด้วย
ใช่ครับ
คือเป็นเด็กเด็กมันก็เคารพเรานะถ้าแบบเนี้ยถ้าคือแบบไม่ใช่ว่าสมมติกูอายุมากกว่ามึงมึงมาแตะรอดด่ากูกูไล่หวดปั๊บเลยอาจจะเป็นการแบบตักเตือนก็จริงในฐานะรุ่นพี่แต่ว่าบางทีเด็กมันก็ไม่ได้คิดแบบเราไง
ใช่ครับใช่ครับ อ่าครับ ใช่ครับใช่ครับ
เด็กก็มองโอ้โหแค่พี่แม่งเตะกูเหี้ย
เล่นเล่นประมาณว่าคนโตก็เล่นให้เด็กมันเคารพด้วย
เออ อ่าน่ะถูกต้อง
คนเด็กก็เล่นให้พี่เขาจดจำด้วยว่าแบบเอ้ยน้องคนนี้มันเล่นดีจริงๆนะฝีมือนะอะไรเงี้ยครับผม
อ่า เออชอบว่ะชอบเออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะ
ครับ ครับผม
ไม่ใช่ว่าเออเด็กจะไปก้าวร้าวรุ่นพี่อันนั้นยังไม่ดีแน่
ครับ ครับ
นะส่วนพี่ไม่ใช่ว่าจ้องจะเตะเด็ก
ใช่ครับ
นะเด็กมันก็บางที ถ้ามันทนไหวอะมันก็ยังเคารพเราอยู่อะ
ครับ
ถ้ามันทนไม่ไหวมันต่อต้านมันก็ไม่เคารพเราอย่าไปว่าเด็กมัน
ใช่ใช่ครับพี่ครับผม
ใช่ไหม เพราะเราก็ทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากถึงน้องๆแล้วก็รวมถึงนักบอลรุ่นใหม่ด้วยนะครับว่าอยู่กันให้แบบสนุกมีความสุขนะมาโชว์
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
skill ในการเตะบอลดีกว่านะ
ใช่ครับ
บอลเดินสายเนี่ยสำหรับปั๊กเนี่ยไปเตะมาเป็นร้อยที่แล้วชื่นชอบเอาที่ชื่นชอบนะอาจจะไม่ได้แชมป์ก็ได้หรืออะไรเงี้ยชื่นชอบและคิดว่าอยากไปเตะที่ไหนที่สุด
ที่ท่าทรายครับ
ชอบท่าทราย
ใช่ครับเพราะว่า
ท่าทรายแชมเปี้ยนชิพทำไมต้องเป็นท่าทราย
ใช่ครับ เหมือนบรรยากาศมันได้ทุกอย่างอะพี่แสงสีเสียงผู้ชมอะไรเงี้ยมันเต็มสนามดีมันสนุกอ่ะมันสนุกกับคนเล่นนะครับ
อืม อืม มันนะ และเราเองก็อยากไปเตะด้วย
ใช่ครับ
ในฐานะถึงแม้ระดับทีมชาติก็เถอะถ้าเป็นท่าทรายก็อยากไปเตะอะแล้วไปเตะมากี่ทีแล้วท่าทราย
ครับผม เตะก็
โอ้ยหลายที่อยู่นะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่ามาอยู่ท่าข้ามไม่ได้ไปเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไป
ใช่ครับเพราะว่า
เนื่องด้วยข้อจำกัดทางนะก็จะไปเตะก่อนนั้นก็ไปเตะบัดดี้ป่ะ
ครับผมครับ ใช่ครับบัดดี้
เตะบัดดี้ได้ถึงแชมป์ไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
ครับไปได้แค่ที่สาม
ที่สาม
ครับผม
แต่ถึงแม้จะไม่ได้แชมป์แต่ปั๊กก็อยากที่จะไปเตะที่นี่
ใช่ครับ
คือแบบเห็นเขาเตะตอนอยู่ท่าข้ามก็ไม่ได้เตะใช่ไหมเห็นเขาเตะก็ถามจริงเซียนไหม
ใช่ครับ เซียนครับพี่
เซียนอยากลงไปเตะนะ
อันนี้จริงๆนะผมถึงขั้นโท
อ่าฮะ
รสายตรงไปหาบอสผมเลยพี่อ้วนพี่อ้วนบอกขอได้ไหมครับพี่รายการนี้อะไร
อ่าฮะ อ่า <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ก็นั่นแหละครับคำตอบก็รู้อยู่แล้วไม่ได้
<laughs> โอ้มึงนี่ของจริงเลยไอ้สัสตอนนี้เราเป็นกัปตันด้วย
ครับผม ครับผม
กัปตันท่าข้ามด้วย
ใช่ครับ
มาถึงทีมที่ชื่นชอบในฟุตบอลเราเป็นนักบอลต้องชอบบอลอยู่แล้วทีมในดวงใจเลยอะสโมสรต่างประเทศเชียร์ทีมละ
ลิเวอร์พูลครับ
โอ้โหเดอะค็อปลิเวอร์พูลล่าสุดนี่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ
30 ปีมั้ง
20-30 ปีคือตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเป็นพรีเมียร์ลีกมาจากดิวิชั่นหนึ่งอังกฤษกลายเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลไม่เคยได้แชมป์เลย
ใช่ครับ
มาปีล่าสุดปีก่อนนู้นใช่ไหมที่ปีที่ได้แชมป์ไป
ปีก่อนนู้นครับ ครับ
ปีแบบที่ไม่มีคนดูอ่ะเพราะมันโควิดอ่ะ
ครับ <laughs> ครับเหงา
ลิเวอร์พูลได้แชมป์นะ เหงานะแต่ก็ได้แชมป์ไงแล้วสโมสรได้ไทยอ่ะ
ฉลอง ผมไม่มีที่ชื่นชอบนะแต่ที่เชียร์ก็เชียร์เนี่ยนะครับสมุทรปราการบ้านเกิดเนี่ยครับ
อืม บ้านเกิดตัวเอ
ครับผม
งก็เพราะว่าเราคนสมุทรปราการก็เลยต้องเชียร์สมุทรปราการนะฮะอ้าวช่วงท้ายแล้วปั๊บนะครับก็ไม่มีอะไรมากในฐานะที่พี่เป็นนักพากย์แล้วเป็นพิธีกรด้วยวันนี้นะครับเห็นเองมาโอ้โหตลอดเลยฉายาเองเนี่ยรู้ไหมตัวเองฉายาอะไร
ครับ รู้ครับพี่แต่
ฉายาอะไรนะน้องบอกเนี่ย
มนุษย์ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าใครตั้งให้
ครับ ก็พี่นั่นแหละครับ ผม ผมก็ไม่รู้มันคือความหมายอะไรผมถามพี่เลยดีกว่า
เออ อ่า
อ่ะ
มนุษย์ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วผมเนี่ยนักพากย์บอลเดินสายเนี่ยผมก็ไปเรื่อยแหละเจอพวกมันนี่แหละเจอจนเบื่อกินนอนด้วยกันอะไรก็มาแล้วอย่างนักบอลอย่างต๊อปเจษฎาพี่ตั้งว่าซ้ายฟ้าผ่าบัวพานุวัฒน์เมื่อก่อนซ้ายหนักใช่ไหมซ้ายราชสีห์อย่างเอง มนุษย์ไฟฟ้าคือผมเนี่ยหรือว่ากูเนี่ยกูก็ไม่คิดหรอกไม่ว่าจะเอาที่อะไรดีเห็นมึงชื่ออำพลชื่อเล่นชื่อปั๊กปั๊กคือปลั๊กไฟไงอ่ะมนุษย์ไฟฟ้าแม่งเลยแล้วกันมนุษย์ไฟฟ้าก็คือที่มาคือชื่อเล่นจากมึงอะปั๊กมนุษย์ไฟฟ้าอำพลศิลาแก้ว
อ๋อ โอเค อ่า ครับ
แล้วก็เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้เลยแล้วเดี๋ยวแขกรับเชิญต่อไปอีกคนนึงอ่ะก็มีฉายาของมันเหมือนกันกูก็ตั้งให้มันเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งก็ตามนั้นเนี่ยส่วนคนต่อไปจะเป็นใครก็เดี๋ยวรอดูนะก็ไม่มีอะไรมากส่วนวันนี้ต้องขอบคุณปั๊กมากนะครับที่
ครับผม
สละเวลาแล้วก็มาให้สัมภาษณ์ในรายการ FUNKONTAE นะครับซึ่งได้พูดคุยตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เด็กๆเลยนะวันนี้อาจจะกระชับนิดนึงนะเพราะว่าเวลามันจำกัดทุกทีจะโม้นานกว่านี้หน่อยนะ
ครับ
แต่วันนี้มันจำกัดมานิดนึงพูดคุยตั้งแต่เด็กนักเรียนเลยนะจนมาถึงเล่นลีกอาชีพได้เงินครั้งแรกนะแล้วก็ติดทีมชาติแล้วถามนิดนึงทีมชาติเป็นยังไงบ้างตอนซ้อมทีมชาติกับลีกมันเหมือนกันไหม
ครับ ซ้อมทีมชาติกับลีกมันความเข้มข้นมันก็เข้มข้นขึ้นอีก
อ๋อหนักกว่า
ลีก ใช่มันจะหนักกว่าเพราะว่าทีมชาติก็คือเราจะมีเวลาปรับตัวได้ไม่มากเนี่ยครับก็คือไปถึงก็ต้องเข้าระบบเข้ารูปแบบอะไรของโค้ชได้เลย
อืม อืม อ่ะฮะ ก็คือเนื่องด้วยอย่างลีกเนี่ยเตะกันทั้งปี
ใช่ครับ
ก็จะมีการเก็บตัวซ้อมมาเรื่อยๆกับคุ้นเคยกับทีมระบบของโค้ช
ครับ ครับ
แต่ทีมชาติทัวร์นาเมนต์หนึ่งก็มีไม่กี่วันใช่ไหม
ใช่ครับ
นานๆทีจะมีทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทีมชาติโอเค
ใช่ครับ โอเคครับ
วันนี้นะขอบคุณน้องปั๊กอำพลศิลาแก้วที่สละเวลามานะครับก็พูดคุยกันสบายๆวันนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของอำพลศิลาแก้วนะครับฝากถึงแฟนๆที่คอยเชียร์ติดตามมาอยู่หน่อยปั๊ก
ก็อยากฝากแฟนฟุตซอล ห้องเย็นท่าข้ามแล้วก็แฟนฟุตซอลไทยนะครับทุกคนก็ติดตามได้ในลีกแล้วก็ตามฟุตซอลเดินสายต่างๆถ้ามีโอกาส ก็อยากให้ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้กันครับผม
ขอบคุณมากครับช่วงต่อไปนะครับพบกับยักษ์ดอยแดงครับแล้วก็พบกับของกิจกรรมนะรางวัลแจกของรางวัลในกิจกรรมมากมายสำหรับแฟนเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็ Line แอด FUNKONTAE นะครับของรางวัลเพียบเลยไปติดตามกด add กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เทปนี้ต้องขอบคุณอำพลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนเพื่อนๆครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับรายการ
ครับ
FUNKONTAE สวัสดีครับสวัสดีครับ